เอาเริ่มต้น
ได้ค่ะอาจารย์
เมื่อพร้อมแล้วก็เชิญได้เลยครับ เป็นต้น
ค่ะอาจารย์ กุตุมปิกะปุตโต อันว่าบุตรของกุดุมพีอ๋อไม่ใช่ คีละได้ยินว่า กุตุมปิกะปุตโต อันว่า บุตรของกุดุมพีเอโกคนหนึ่ง ปิตลิ ครั้นเมื่อบิดา กาลกเต เป็นผู้มีกาละอันกระทำแล้ว สันเตมีอยู่ กโลนโตกระทำอยู่ สัพพะกัมมานิซึ่งกรรมซึ่งการงานทั้งปวงทั้งหลาย เกเตจะในนาด้วยคะเลจะในเรือนด้วย อัตนาวะด้วยตนเที่ยว ปฏิจักขิ ปฏิบัติเฉพาะแล้วมาตลังซึ่งมารดา อัฏฐะครั้งนั้น มาตาอันว่ามารดา อัสสะ กุตุม ปุตตัสสะ ของบุตร ของกุดุมพีนั้น อาหะกล่าวแล้ว อิติว่า ตาตะ แน่พ่อ อาหัง อันว่าเรา อาเนสามิ จักนำมา กุมาริกัง ซึ่งนางกุมาริกา เต แก่เจ้า อิติดังนี้ ปุตโต อันว่าบุตร อาหะกล่าวแล้ว อิติว่า อัมมะ ข้าแต่แม่ ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย มาวะเตถะ อย่ากล่าวแล้ว เอวังอย่างนี้
มาวะเทถะจงอย่ากล่าว
อาหัง ค่ะ มาวะเตถะ จงอย่ากล่าว เอวังอย่างนี้ อาหัง อันว่ากระผม อาหัง อันว่ากระผม ปฏิจักขิสามิ จัก ปฏิบัติ เฉพาะแล้ว จักปฏิบัติ เฉพาะ ตุมเห ซึ่งท่านทั้งหลาย ยาวะชีวัง ตลอดกาลเพียงไรแห่งชีวิต อิติดังนี้ มาตาอันว่ามารดา อาหะกล่าวแล้วอิติว่า ตาตะ แน่พ่อ ตวัง อันว่าเจ้า เอวะนั่นเชียวกโลสิย่อมกระทำกิจจังซึ่งกิจ เกเตจะในนาด้วยคะเลจะในเรือนด้วย เตนะกรเนนะเพราะเหตุนั้น จิตตสุขขังนามะ ชื่ออันว่าความสุขแห่งจิต ไมหังของเรา นะโหติย่อมไม่มี อาหังอันว่าเราอาเนสามิจักนำมา กุมาริกังซึ่งนางกุมาริกาเตแก่เจ้าอิติดังนี้ โสปุตโต มาตุยาปฏิขิปิตวาปิ แม้ผู้อันมารดาห้ามแล้วปุณปุนางบ่อยๆ ตุนงีเป็นผู้นิ่งอโหสิได้เป็นแล้ว สามาตาอันว่ามารดานั้น นิกมิออกไปแล้วเกหาจากเรือน กันตุงเพื่ออันไปเอกังกุลังสู่สกุลหนึ่ง อัฏฐครั้งนั้น ปุตโตอันว่าบุตรปุจจิตวาถามแล้ว นางมาตลังซึ่งมารดานั้นอิติว่า ทุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย คัจฉะย่อมไป กาตระกุลังสู่ตระกูลไหนอิติดังนี้วชเนครั้นเมื่อคำอิติว่า มะยัง ต้องขึ้นมายังหรือว่าขึ้น อาหังอันว่าเรา คัจฉามิย่อมไป อสุกังนามะ ชื่อ ซึ่ง ชื่อสูตร ก็ย่อมไปสู่ ชื่อ หรือว่า
ซึ่งตระกูลชื่อโน้น
อ๋อ อสุกังซึ่งตระกูล อสุกังนามะ ซึ่งตระกูล ชื่อโน้น
ซึ่งหรือสู่ จะไป
อิติดังนี้
สู่ตระกูลที่โน้นนะ
ค่ะอาจารย์ เอาใหม่แปลใหม่ดีกว่า อาหังอันว่าเรา คัจฉามิ ย่อมไป อสุกังนามะ สู่ตระกูลชื่อโน้นอิติดังนี้ มาตุยาอันมารดาบุตเตกล่าวแล้ว ปฏิเสเททวาปฏิเสธแล้วคมนางซึ่งการไป ตัตตะกุเล ในตระกูลนั้น อาจิกิบอกแล้ว กุลังซึ่งตระกูลอภิรุจิตตัง อัตโน อัน อันตนชอบใจยิ่งแล้ว สามาตาอันว่ามารดานั้นกันตวาไปแล้ว ตัตตะกุเลในตระกูลนั้น วาเรตวา ขอแล้ว กุมาริกังซึ่งนางกุมาริกา ววัตเททวา กำหนดแล้วทิวสัง ในวัน
ซึ่ง
อาเนตวานำมา
วันครับเทวสัง
ซึ่งเหรอคะ ทิวสังซึ่งวัน อาเนตวานำมาแล้วตังกุมาริกังซึ่งนางกุมาริกานั้นอากาสิได้กระทำแล้ว คะเรในเรือนตัสสะปุตตสะของบุตรนั้น สาอิทถีอันว่าหญิงนั้นวัญจาเป็นหญิงหมันอโหสิได้เป็นแล้ว อัฏฐะครั้งนั้น มาตาอันว่ามารดา อาหะกล่าวแล้วได้ไหมอาได้ไหม อาหะได้ไหม
วัตวา
ไม่ได้
วัต
วัตวา
โน้น
มาตานว่ามารอัตตครั้งนั้นมาตานว่ามารดาวัตวากล่าวแล้วนางปุตตัง กะบุตรนั้นอิติ ว่า ปุตตะ ดูก่อนบุตร ดูก่อนลูก ปุตตะดูก่อนลูก ตะวังอันว่าเจ้า มังยังเรา อาณาเปสิไอ้นำมาแล้ว กุมาริกังซึ่งนางกุมาริกา อัตโนรุจิยา ตามความชอบใจของตน สาอิทถีอันอ๋อไม่ใช่ต้องอิตานิก่อนอิตานิในการนี้สาอิทถีอันว่าหญิงนั้น วันชาเป็นหญิงหมัน จาตาเกิดแล้ว จะก็ กุลังอันว่าตระกูลอปุตตกังนามะ ชื่อ ว่าไม่มีบุตร วินัสสติ ย่อมจิบหาย ปะเวนิ อันว่าเชื้อสาย อันว่าเชื้อสาย ปุตเตนะอันบุตรนะกติยติย่อมไม่สืบต่อ เตนะกรเนนะเพราะเหตุนั้นอหังอันว่าเรา อาเนสามิจักนำมา กุมาริกังซึ่งนางกุมาริกาอันยังคนอื่น เต แก่เจ้าอิติดังนี้ เตนะปุตเตนะ วุจจมานาปิ แม้ผู้อันบุตรนั้น กล่าวอยู่ อิติว่าอลังอันว่าอย่าเลย อ๋อไม่ใช่ต้องอัมมะข้าแต่แม่ก่อน อัมมะข้าแต่แม่อลังอันว่าอย่าเลย อิติดังนี้กติสิกล่าวแล้วปุณปุนังบ่อยๆ แค่นี้ค่ะอาจารย์
ใครจะแปลต่อครับ
เดี๋ยวให้ท่าน
มีท่านใดแปลต่อครับ เดี๋ยวจะถึงไหนเนี่ย
หลวงพี่สมนึกแปลไหมครับ
เปิ้ลก็ได้หลวงพี่สมนึกก็ได้ แบ่งกัน
ไม่ได้ดูมาเลย พี่ไม่ได้ดู อุ๊ย
เดี๋ยวเปิ้ลลองดูนะครับเปิ้ลดูมาน้อยๆแต่ว่า น่าจะพอกลำไปได้บ้างผิดก็ไม่เป็นไร
อ้าวครับ เริ่มเลยครับ
วันชิตถี อันว่าหญิงหมัน สุตวา ฟังแล้ว ตังกะถัง ซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวนั้น จินเตตวา คิดแล้ว อิติว่า ปุตตานามะ ชื่อ อันว่าบุตรทั้งหลาย ณสักโกนติ ย่อมไม่อาจ อติกมิตุง เพื่อการก้าวล่วง วชนัง ซึ่งกรรม มาตาปิตูนัง ของมารดา และบิดาทั้งหลาย อิตานิ ในการนี้ มาตา อันว่ามารดา อาเนตวา นำมาแล้ว อิตติง ซึ่งหญิง วิจายินิง ผู้คลอดโดยปกติ อันยัง อื่น ปุญจิสติ จักใช้สอย มัง ซึ่งเรา ตาสีโปเคนะ โดยการใช้สอยเพียงดังทาส ยันนูนะกระไรหนอ อหัง อันว่าเรา อาเนยยัง พึงนำมา กุมาริกัง ซึ่งนางกุมาริกา เอกัง กลหนึ่ง สยังเอวะ เองนั่นเทียว กันทวา ไปแล้ว เอกังคุลัง สู่ตระกูลหนึ่ง วาเรตวา สู่ก่อแล้ว กุมาริกัง ซึ่งนางกุมาริกา อัตตายะ เพื่อประโยชน์ ตัสสะ สามิกัสสะ แก่สามีนั้น
เตหิชเนหิปฏิ
เต
อา
หิชเนหิ ปฏิกิตตา ผู้ อันจนทั้งหลาย เหล่านั้น คัดค้านแล้ว อิติว่า อัมมะ แน่แม่ ตวัง อันว่าเธอ วะเตสิ กล่าวอยู่ เอตังวชนัง ซึ่งกรรมนั่น กิงนามะ ชื่ออะไร อิติดังนี้ เดี๋ยวนะครับ
ไม่ได้ยินเสียงเปิ้ลเลยอ่ะ
ยา
ไม่ได้ยินเหรอครับ
ตวาใช่ไหมคะ
ใช่
ตะกี้ยังไม่ได้พูด ยาจิตตวา อ้อนวอนแล้วตะกี้ยังไม่ได้พูดเลยครับกำลังดูอยู่เปิดตรงไหนยาจิตตวาอ้อนวอนแล้ว อิติว่า อาหังอันว่าดิฉัน วันชาเป็นหญิงหมัน อัมหิ ย่อมเป็น ภูลัง อันว่าตระกูลอปุตตกัง อันไม่มีบุตร วินัสสติ ย่อมชิบหาย ตีตา อันว่าธิดา ตุมหากัง ของท่านทั้งหลาย ปฏิลพิตวา ได้เฉพาะแล้ว ปุตตังซึ่งบุตร สามินี เป็นเจ้าของ กุตุม ปัสสะ แอ่งขุมทรัพย์ปวิสติจักเป็น ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย เต ตะ ขอจงให้ ตัง กุมาริกัง ซึ่งนางกุมาริกานั้น สามิกัสสะ เพื่อสามี ไมหังของดิฉัน อิติ ดังนี้ เตชะเน ยังชนทั้งหลายเหล่านั้น สัมปติ ฉาเปตวา ให้รับ พร้อมเฉพาะแล้ว อาเนตวานำมาแล้ว อากาสิได้กระทำแล้ว คะเร ในเรือน สามิกัสสะ ของสามี อัตตะ ครั้งนั้น เอตังชินตนัง อันว่าความคิดนั่น อิติว่าสเจท่าว่าอยังหิตถี อันว่าหญิงนี้ ละพิสติ จักได้ ปุตตังวาซึ่งบุตรหรือ ตีตรังวา หรือว่าซึ่งธิดา ไซ อายังอิทถีเอวะ อันว่าหญิงนี้นั่นเทียว สามินีเป็นเจ้าของ กุตุมปัสสะ แอ่งขุมทรัพย์ภวิสติ จักเป็น อะยังหิตถี อันว่าหญิงนี้ณลปติ ย่อมไม่ได้ ตาระกัง ซึ่งเด็ก ยะตา โดยประการใด มะยา ตถาเอวะ นางอิตถิงกาตุง อันว่าอันเรา กระทำ ซึ่งหญิงนั้น โดยประการนั้นนั่นเทียวอิติ ดังนี้
วัตติย่อมควร
อัตตะ ขอโทษครับวัตติย่อมควรอิติดังนี้ อัตตะครั้งนั้น วันชิตถี อันว่า หญิงหมัน อาหะกล่าวแล้ว นางอิตถิง กะหญิงนั้น อิติว่า ยะทา ในการใด กัปโพ อันว่าสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ ปฏิตติ ย่อมตั้งอยู่ เฉพาะ กุจยังในท้องเตเต ของเธอตถาในการนั้น ตวัง หันว่าเตอ อาโรเจยาสิ พึงบอก เม แก่เรา อิติดังนี้ สาอิทถี อันว่าหญิงนั้น ปฏิสุตตวา ฟังตอบแล้ว อิติว่า สาธุ อันว่าดีล่ะ อิติดังนี้ กัปเป ครั้นเมื่อสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ ปฏิติเต ตั้งอยู่เฉพาะแล้ว เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้
เน็ตผมไม่รู้เป็นอะไรไม่ได้ยินเสียงเปิ้ลอยู่แล้ว
ไม่พูดเลยครับ กำลังมึนอยู่นี่
นะ
กำลังมึนอยู่
อ๋อ
อิทธิ
เห็นไหม
อิทธิใช่ไหมครับประธาน อิทธิ
เห็นอาจารย์ขีด
ตรงนี้นะคืออาโรเจสิ
ขอโทษเห็นอาจารย์ขีดไว้อโรเจสิ
อ๋อ
อาโรเจสิ
อาโรเจเจสิ อาโรเจสิ บอกแล้ว ตัสสา วันทิ ติยา แก่หญิงหมันนั้น
ตรงนี้ แปลไปแปลมานี่ ใครบอกใครกันแน่ <laughs> ก็บอกแล้วแก่หญิงนั้นครับคือหญิงหมันเป็นประธาน
บอกแก่หญิงหมัน เดี๋ยวนะครับตรงนี้ ต้องบอกแก่หญิง หมันไหมครับเพราะว่าหญิงหมันสั่งไว้ ว่าให้บอกเขาถ้าว่าตั้งท้องอ่ะ ใช่ไหมครับอาจารย์
อ๋อบอกแล้วแก่หญิงหมันนะ
หญิงหมันสั่งหญิงนี้ไว้ว่า
ผมลืมไปว่า
ครับ
หญิงหมันน่ะคิดว่าเป็นหญิงที่มีลูกได้
บอกแก่หญิงหมันครับ <laughs> ไม่มีลูกคนที่ไม่มีลูกครับอาจารย์
ลืม บอกแล้วแก่หญิงหมันนั้นนะถูกแล้วครับอ้าวประโยคสุดท้ายครับก่อนจบ
ครับ ปนะก็ สาเอวะ วันยิตถี อันว่าหญิงหมันนั้น นั่นเทียว เตติ ให้แล้ว ยาคุปัตตัง
เอติย่อม
ซึ่งก้าว
เทติมัน ย่อม
ย่อมให้นะครับ
ไม่ใช่แหละ
ขอโทษครับขอโทษ ลาลา เตติย่อมให้ ยาคุปัตตัง ซึ่งก้าวต้นและข้าวสวย นิจจังเนืองนิดตัสสาอิตติยาแก่หญิงนั้น แค่นี้ก่อนใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
ให้อาจารย์อธิบายก่อนดีไหม
อ้าวครับก็หมดเวลาพอดีนะครับเดี๋ยวเข้ามาใหม่